สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ในช่วง Talk to Friend เพื่อนบอกต่อนะคะ วันนี้เราก็มีหัวข้อ topic ที่เป็นเรื่องใกล้ตัวมาพูดคุยกัน นั่นก็คือเรื่องความรักนั่นเอง เพราะว่าเดือนนี้เรายังอยู่ในเดือนแห่งความรักเนาะ เราก็อยากจะมาพูดถึงแบบเรื่องความรักที่เคยผ่านมา เออ อะไรประมาณนี้จ้ะ วันนี้เราก็จะมาพูดคุยกับฝ้ายจ๋าเคยมีความรักในวัยเรียนไหม
ความรักในวัยเรียน เคยมีสมัยแบบมัธยม
อืม
มหาลัยอย่างเงี้ยความรักวัยเรียนมันต้องมีอยู่แล้วเป็น feel แบบน่ารักกุ๊กกิ๊กโลกสีชมพูเป็นความรักแบบหวานเจี๊ยบแต่จริงๆก็มีทะเลาะกันบ้างแหละแต่ว่ามันจะเป็น feel แบบเห็นอะไรนิดอะไรหน่อยมันแบบ happy มัน heal ใจมันอยากไปโรงเรียนตื่นเช้าไหวอะไรอย่างเงี้ยมันเป็น
อืม
feeling ประมาณนั้น
มันทำให้โลกของเราเป็นสีชมพูตลอดทั้งวัน
ใช่ มันเป็นเรื่องที่ทำให้เราขยันเรียน เพราะว่าตอนเด็กๆอ่ะต้องแบบว่าหาเรื่องไปไม่ไม่ทำการบ้านไม่ได้ก็ต้องยืมอะไรสักอย่างมันจะต้องจริงๆแล้วเราอาจจะไม่ชอบที่ปากกาเราหายแต่ว่าตอนเด็กๆชอบเพราะว่า
อืม
<laughs> มายืมได้เลยแกจะปากกาหายกี่รอบแกก็มายืมเถอะ <laughs> มันจะเป็น feel แบบนี้ในแบบถ้านึกย้อนไปวัยเรียนอะไรเงี้ยอยากไปกินข้าวด้วยเดินไปโรงอาหารแล้วแบบ
อืม
มองซ้ายมองขวาเจอหน้าเขาโอเคข้าวอร่อยอ่ะเป็น feel อย่างนั้นและถ้าอย่างเป็นความรักของไอซ์ในวัยเรียนมันจะเป็นประมาณไหน
รักแรกพบเจอปุ๊บปิ๊งปั๊บอะไรอย่างงี้เออมันแบบ puppy love อะ
อ่า
เฮ้ยหวานเจี๊ยบ
feel แบบจริงๆมันเหมือนหนัง high school อะตอนเราดูแล้วเรารู้สึกว่าเราแบบเป็นอย่างนั้นแหละอะไรที่มันกุ๊กกิ๊กน่ารักจดนงจดโน้ตแปะในสมุดขนมใต้เก๊ะอะไรอย่างเงี้ยมันต้องมีมันเคยผ่านกันมาบ้างแหละแล้วก็พวกของขวัญกุ๊กกิ๊กใดๆต่างๆก็จะชอบจริงๆตอนนั้นไปนั่งกินแบบไอศกรีมอะไรหน้าโรงเรียนเนี่ยก็
อืม จริง อืม
happy นะ <laughs> แต่รู้สึก
ตอนนั้นมีไผ่ทองยังนะ
อะ
เออเหมือน
นึกแป๊บนึงนะ
เหมือนจะยัง
มี
<laughs> เอาอีกแล้ว
แต่ละโรงเรียนก็อาจจะแบบมีคนละที่การอะไรอย่างนี้แต่ว่าแล้วมันก็จะมีเป็น
อืม
feel หึงหวงในวัยเรียนดีกว่าตอนนั้นมีแบบความหึงหวงแบบแฟนวัยเรียนเยอะไหม
อืม โอ้โห คือช่วงเรียนบอกเลยว่า จริงๆมันจะแบ่งเป็นสอง part นะวัยเรียนคือช่วงมัธยมกับช่วงมหาลัย
อ่า
อืมที่เราเคยผ่านมาความหึงหวงซึ่งมันแตกต่างกันมากระหว่างมัธยมกับมหาลัยคือมัธยมอ่ะมันยังเป็นความรักที่แบบในวัยเด็ก
อ่ะ
วัยเรียนอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันก็จะอยู่ในสังคมโรงเรียนเราต้องเจอคนแบบเยอะมากเลยในโรงเรียนอ่ะเออมันก็จะมีความหึงหวงมากนิดนึง
ด้วยความที่มันแบบใกล้ชิดกันมากก่ว่าตอนมหาลัยด้วยมหาลัยเหมือนมันยังมีแยก
ใช อืม
sec มี คนละภาควิชาอะไรอย่างนี้แต่พอมัธยมก็คือเราอยู่รวมกันมต้นมปลายอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็บางโรงเรียนก็อยู่ด้วยกันก็เลยอาจจะเป็น
ใช่ อืม
feeling ประมาณนั้นที่อาจจะแบบเป็นหลายๆคู่ในวัยเรียนสมัยเด็กอะไรเงี้ยจะเจอเยอะก็คือแบบหึงหวงคนนี้ไม่รู้สึกไม่ enjoy กับการที่เขามีเพื่อนสนิทเยอะหรืออะไรใดๆแต่จริงๆวัยนั้นมันคือวัยของการมีเพื่อนเนาะที่แบบเพื่อนมันจะเยอะอยู่แล้ว
ใช่
แต่อีกปัญหาหนึ่งที่ฝ้ายเองอ่ะเป็นคนเจอคือ คุณพ่อคุณแม่ไม่อยากให้มีแฟนมากๆในวัยเรียน
ห่วง
อันนี้เป็นหึงหวงไม่ใช่ <laughs> แต่ไม่ใช่หึงเป็นหวงเฉยๆ
ห่วง
คุณพ่อหวงเพราะว่าจริงๆแล้ว พอเรารู้สึกว่าเราเรียนอยู่แล้วเรามีความรักขึ้นมาบางอย่างเราจะไปโฟกัสกับเรื่องความรักจนเยอะเกินไปการเรียนเราก็อาจจะแบบลืมโฟกัสมันเช่น ถ้าสมมติว่าตัวฝ้ายก็เคยนะคาบนี้พี่เขาเรียนพละไอเราเรียนวิชาอื่นแต่เราก็จะต้องอยากไปนั่งอยู่แถวแถวแบบโรงยิมหรืออะไรอย่างนี้สักหน่อยอยากเห็นหน้าเขามันก็จะทำให้แบบเสียการเรียนได้แบบนี้ซึ่งคุณพ่อคุณแม่หลายๆท่านคิดว่าทุกท่านเลยแหละก็คงจะเป็นห่วงในเรื่องนี้ของเด็กๆที่แบบมีความรักจริงๆแล้วมันไม่ได้ผิดนะถ้ามันช่วยแบบผลักดันให้แบบเรา มีอะไรที่มันสดใสขึ้นในการใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็อย่าโฟกัสมันจนมากเกินไปมันก็จะทำให้แบบมีผลกระทบได้จริงๆอันนี้ไม่ใช่แค่เรื่องความรักหรอกอาจจะเป็นเรื่องอื่นๆในชีวิตวัยเรียนด้วยก็ได้เพราะว่าสมัยนี้โลกโซเชียลอีกเนาะอะไรอีกที่มันก็เข้ามาเยอะขึ้นกว่าสมัยที่เรายังเป็นมัธยมยังเป็นเด็กเรียนนักเรียนกันอยู่
จริง อืม ใช่คือสมัยมัธยมมีแค่ไฮไฟ อุ้ยเก่ามาก
<laughs>
ไฮไฟ
มัธยมตอนนั้นก็ไฮไฟแบล็คเบอร์รี่อะ แลกพินกันโอเคไม่มีใครเข้าใจเราละ <laughs> แก่เกินเก่าเกินค่ะ
เก่าแก่มาก
แต่ว่าก็จะเป็นรูปแบบความรักประมาณนี้รักกันมากอกหักทีบางคนก็อาจจะรู้สึกแบบ โลกสลายได้เพราะว่าเป็นช่วงที่เราเพิ่งทำความเข้าใจกับความรักใหม่ๆ
อืม อืม
ที่เป็นรูปแบบของการความรักที่ไม่ใช่รักเพื่อนรักพ่อแม่อะไรอย่างนี้มันก็อาจจะทำให้เรารับมือปรับตัวกับสิ่งนี้ไม่ไม่ได้ดีพออะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้ววันหนึ่งมันก็จะผ่านไปแต่ว่าฝ้ายไม่มีปัญหาเรื่องนั้นเพราะว่าเป็นคน
อืม
move on ไวต้องไวเพราะว่าคุณพ่อรู้ไม่ได้ว่าอกหัก <laughs> แค่นั้นเลยก็ฝากถึงแบบทุกคนที่ยังเรียนอยู่เนาะก็ให้แบบโฟกัสแบ่งเวลาให้มัน พอดีก็จะทำให้ทุกอย่างมันแบบขนานกันไปได้แบบดี
อืมมันก็จะลงตัว
ทีนี้พูดถึงความรักวัยเรียนไปแล้วฝ้ายเริ่มสงสัยแล้วว่าพอวัยทำงานความรักไอซ์เป็นยังไงบ้าง
โอ้โฮ นี่ฉันโดนสัมภาษณ์อยู่เหรอเนี่ย
<chuckles>
โอ้
ถ้าถ้าถามมาแล้วก็เลยอยากรู้ก่อนเลยว่าอ่ะตอนนั้นน่ะอาจจะเป็นแบบนี้แล้วตอนนี้จะเป็นแบบไหน
คือจริง ๆ ตอนนั้นกับตอนเนี้ย คือแตกต่างกันมากนะ คือวัยเรียนมันจะแบบมีความกุ๊กกิ๊ก สนิท ใกล้ชิด สนิทสนมกัน อะไรอย่างเงี้ย แต่พอโตขึ้นมาคือต่างคนต่างมีหน้าที่ที่ต้องทำ
อืม
อืม อย่างผู้ชายฉัน อา ก็เขาก็มีงานทำที่บ้านเนาะ เขาก็ต้องอยู่ที่บ้าน ส่วนฉันก็อยู่ที่นี่ คือบอกตรง ๆ ว่าทั้งวันคือใช้ชีวิตอยู่ที่ออฟฟิศเสียส่วนใหญ่
อ่ะเพราะว่าทำงานแล้ว
เออ คือมันวัยทำงานแล้วอะ เราก็ไม่ค่อยได้พูดคุยกันเหมือนตอนวัยเรียนแล้วไง มันก็จะมีความแบบ เฮ้ย up skill โตเป็นผู้ใหญ่ขึ้น อะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยแบบ แต่จริง ๆ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันนะ อืม คือยังคบกันได้แบบราบรื่น แค่เรารู้หน้าที่ของเรามากขึ้นว่าเราต้องทำอะไร โฟกัสอะไรในชีวิต
พอพูดถึงเรื่องตอบแชททำให้นึกย้อนไปตอนที่ยังเป็นวัยเรียนอยู่ตอบแชทช้าทะเลาะกันนะ
อืม เออ
ตอบแชทสมมติว่าทักไปหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงยังไม่ตอบไม่ว่าจะทำอะไรอยู่ก็แล้วแต่แต่แกไม่ตอบฉันคือฉันโกรธเพราะว่ารู้สึกว่าแกไม่ใส่ใจแต่ถ้าอย่างฝ้ายเองตอนนี้ที่ทำงานแล้วก็มีความรักใช่ไหมสี่ชั่วโมงตอบกันที
ใช่ อืม
<laughs> แต่ว่าไม่มีปัญหาอะไรกันเพราะว่าตื่นเช้ามาตื่นแล้วมาทำงานแล้วเจอกันอีกทีพักเที่ยง
อืม
ก็ว่าทุกคนอย่างฝ้ายเองก็จะต้องโฟกัสว่าโอเคเรามีหน้าที่ตรงนี้ที่เราต้องโฟกัสเขาว่าเหมือนกันก็จะไม่ได้มางอนอะไรกันแบบนี้แล้วแต่ถ้าเป็นเด็กๆแกตายแน่
<chuckles>
<chuckles>
คือมันก็ไม่ได้แบบ ไม่ได้แปลว่ามันจะไม่หวานเจี๊ยบ หรือว่าอะไรนะ มันก็คือแบบ มันก็แค่โตขึ้นน่ะ เออ เราโตขึ้น แล้วมันก็อาจจะแบบ
อ่า
จุดยืนมันไม่เหมือนเดิมแหละ อืม มันไม่เหมือนช่วงวัยเรียนแล้ว มันก็เลยแบบ อืม แตกต่าง
จุดยืนมันไม่เหมือนเดิม
ใช่
ของฝ้ายสมัยเรียนกับตอนที่ทำงานแล้วเนี่ยมีความรักเป็นคนละคนเลยคือหมายถึงว่าเปลี่ยนคนไปแล้วมันเลยทำให้ไม่มีช่วงคาบเกี่ยวระหว่างวัยเรียนโตขึ้นมาเป็นวัยทำงานอะไรเงี้ย
อืม อา
การปรับตัวรูปแบบอะไรเงี้ยเราเหมือนไม่ได้มาปรับตัวกับสิ่งนี้มากเหมือนเราอยู่กับสิ่งนี้มาแล้วเราก็เพิ่งมีความรักแอดเข้ามาในชีวิตเรามันก็เลยจะไม่มีความแบบต่อเนื่องมาก
อืม
อย่างของไอซ์ตั้งแต่ตอนเรียน
ตอนเรียนแต่ว่าเป็นตอนเรียนมหาลัย
อ่า อ่า
อืม ก็คือมันจะมีคาบเกี่ยว แบบช่วงเรียนมานิดหนึ่ง แต่จริง ๆ อะ ตอนช่วงเรียนนี่รู้สึกว่าหวานกว่านี้
อืม
พอมันมาเป็นช่วงวัยทำงานจริง ๆ อะ มันจะรู้สึกว่าความหวานมันลดลง
รู้สึกว่า
ความรักในวัยทำงานของตัวเองอะ มันเป็นยังไงบ้าง
ถ้าความรักในวัยทำงาน
อืม
มันดูมีความรับผิดชอบของตัวเองสำคัญกว่าความรัก แต่ในวัยเรียนตอนนั้นน่ะเหมือนเรารู้สึกว่ามันทำควบคู่กันไปได้
อืม
แต่อันเนี้ยเหมือนมันจะแบ่ง part กันที่ค่อนข้างชัดเจนสำหรับฝ้ายนะว่าอันเนี้ยเป็นเรื่องที่เรารับผิดชอบชีวิตตัวเองอยู่ในขณะที่เราก็มีความรักไปด้วยบางทีความหวานมันอาจจะไม่ได้มากเท่าเหมือนตอนที่เราเรียนตอนมัธยอ่าตอนมหาลัยมีแฟนอย่างเงี้ยตอนเช้าตื่นมากินข้าวด้วยกันไปลงไปมหาลัยด้วยกันเรียนด้วยกันเพราะว่าเรียนคณะเดียวกันอ่ะเรียน sec เดียวกันทำงานด้วยกันทำงานกลุ่มอะไรอย่างงี้มันก็จะมีความวนเวียนอยู่ในชีวิตเราที่มันค่อนข้างเยอะดูได้ใช้เวลาด้วยกันเยอะในขณะเดียวกันเราก็เรียนของเราไปด้วยเหมือนช่วยกันเรียนอะไรเงี้ยแต่พอเรามาทำงานเราไม่ได้ช่วยกันทำงานเพราะว่าเขาต้องไปทำงานของเขาเราก็ทำงานของเรามันก็เลยจะเป็นรูปแบบที่มันเป็นเหมือนความอุ่นใจว่าเขาอยู่ตรงนี้นะอะไรเงี้ยเวลามีเรื่องที่แบบไม่ดีมันก็จะ
โอเค
อ่ารู้สึกว่าเขายังอยู่อะไรอย่างเงี้ยเป็นฟีลนั้น
อืม ใช่จริงๆแล้วความรักคิดว่าความรักในวัยเรียนกับวัยทำงานอะมันแตกต่างกันมากไหมอันนี้ถามซ้ำเลยถามย้อนเพราะเธอถามฉันแล้ว
อ่ะถ้ามันแตกต่างกันมากไหม
อืม
เรื่องของความรู้สึกอาจจะไม่ได้แตกต่างมาก มันยังรู้สึกหวานก็ยังมีช่วงนั้นอยู่
อืม
อ่าแต่ว่ามันจะมีเรื่องของความเข้าใจที่มันมากขึ้น
อืม
ในสมัยเรียนรู้สึกว่าตัวเองรู้ว่าฉันอยากได้แบบนี้แต่เราจะไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงทำให้เราไม่ได้หรืออะไรเงี้ยความเข้าใจตรงนี้มันไม่ค่อยเกิดมันจะเกิดว่าทำไมคนนั้นมีอย่างนั้นทำไมเธอไม่ทำแบบนี้หรือเราไปเห็นอะไรมาพอเราโตขึ้นเหมือนเราโตตามวัยเราอะเนาะเราก็จะเริ่มรู้สึกว่าอ๋อสิ่งนี้มันเป็นอย่างนี้อย่างนี้เข้าเข้าใจมากขึ้นปัญหาเรื่องความเข้าทะเลาะหึงหวงเพศตรงข้ามหรืออะไรพวกเนี้ยมันก็ drop ลงไปเยอะมากแทบจะไม่มีเลยด้วยซ้ำบางทีถ้าหลักๆที่รู้สึกแต่เรื่องของความกุ๊กกิ๊กอะไรเงี้ยก็มีเป็นบางช่วง
อืมแล้วมีวิธีในการรับมือกับความรักไหมแบบอาจจะอยากบอกน้องๆในช่วงวัยเรียนหรือว่าแบบอยากบอกเพื่อนๆในวัยทำงานเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบจะรับมือกับความรักยังไง
อา ถ้าเป็นวัยเรียนก็รู้สึกว่าเราต้องโฟกัสแบ่งเวลาให้เป็น อันเนี้ยก็จะง่ายกับการที่เราจะมีความรักไปด้วย ทุกอย่างมันก็จะไม่เสีย
อืม
เพราะว่าอนาคตมันก็เป็นเรื่องสำคัญ ถึงแม้มันจะแบบเรียนอยู่ อะไรเงี้ย เพราะว่าย้อนกลับไปเนี่ย คนที่เราเคยเป็นแฟนด้วยตอนนั้น ก็อาจจะไม่ใช่คนนี้ก็ได้ บางทีการที่เราทุ่มเทอะไรมากเกินไป
เออ
จนมันไปเสียเรื่องอื่น มันอาจจะไม่ใช่ผลดีกับเราเสียทีเดียว
ใช่
พอโตขึ้นมาวัยทำงาน อันนี้ถ้าจะให้แนะนำก็อาจจะยังไม่ค่อยรอดเท่าไร เพราะว่าก็ยังอยู่ในช่วงของการเรียนรู้และปรับตัวอยู่เหมือนกัน
อืม
ก็คาดหวังว่าเลือกอะไรที่มันมาช่วย support ในเรื่องของความรู้สึกเรา มันจะเป็นเรื่องที่ดีที่สุดสำหรับเรา เช่น ความเข้าใจในบางครั้งเราอยากได้ความเข้าใจจากเขา เขาก็อยากได้ความเข้าใจจากเราเหมือนกัน บางทีถ้าเรามีตรงนี้เพิ่มขึ้นมาในวัยที่เราทำงาน เราอาจจะ รักกันได้โดยที่แบบมีสติมากขึ้น อย่างงี้แล้วกันบางทีเราอาจจะหลงไปกับอารมณ์ความรัก
อืม
ไม่ว่าจะวัยไหนก็แล้วแต่ เรื่องของความรักมันหวือหวา มันตื่นเต้น มันทำให้แบบเรามีความสุข เราอาจจะไปยึดติดกับตรงนั้น จนเรื่องที่เราต้องรับผิดชอบหรือต้องทำเนี่ยมัน drop ลง แล้วยิ่งพอทำงานแล้วเนี่ย มีทั้งเรื่องงาน ประสิทธิภาพในการทำงานใด ๆ อื่น ๆ หรือเรื่องปัญหาอื่น ๆ ที่เราโตขึ้นแล้วเราต้องรับมือมันก็มากขึ้น อาจจะต้อง
อืม
ถ้าอะไรที่มันทำให้เราอยู่กับความแบบไม่ ไม่ happy ไม่เข้าใจ ไม่ปรับตัวเข้าหากัน มันอาจจะไม่ ไม่จำเป็นต้องไปฝืนหรือทุ่มเทกับตรงนั้นเลย ปล่อยมันไป แล้วเดี๋ยววันหนึ่งความรักมันก็จะวิ่งเข้ามาหาเราเหมือนกันในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง อาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นความรักแฟนก็ได้ เพื่อนหรือว่าอื่น ๆ ก็มีความรักอยู่รอบตัวเราแบบเยอะแยะเต็มไปหมดเหมือนกัน
จริง คือถ้ารักเขาได้ ก็ต้องอย่าลืมรักตัวเองด้วย
อันนี้จริงมาก
อืม
บางคนรักเขาแต่ลืมรักตัว เอง รักเขาอย่างเดียว
เดียวแบบรักเขาทุ่มเทเขาทุกอย่างจนลืมมองกลับมาที่ตัวเองอะ อืม
พอ พอวันหนึ่งเรื่องของความรักที่มันเป็นความรักหนุ่มสาวอะเนาะ หรือเป็นแบบความรักในเชิงเนี้ย อาจจะไม่ใช่แค่ผู้หญิงกับผู้ชาย แต่เป็นแบบ แอล จี บี ที หรืออื่น ๆ เนี่ย แต่เรื่องความรักที่มันเป็นความสัมพันธ์รูปแบบเนี้ย วันหนึ่งมันก็อาจจะแบบออกไปจากเรา หรือเข้ามาหาเรา
อืม
มันเป็นอะไรที่ไม่แน่นอน ไม่ยั่งยืน ไม่ตลอดไป อันนี้เป็นเรื่องที่แบบต้องยอมรับมันให้ได้เหมือนกัน
ใช่
พอวันหนึ่งที่มันจะต้องจบลง เราก็ต้องยอมรับว่ามันจบแล้ว หรือว่าบางทีที่มันยังไม่จบ เราทำดีที่สุดแล้ว ก็คือปล่อยมันไป
อืม
เอาแต่ใจน้อย ๆ อันนี้ อันนี้น่าจะเหมาะกับทุกวัยเลยดีกว่า
อันนี้บอกตัวเองหรือเปล่า
อะ ก็ด้วย แต่เอาแต่ใจน้อยลงแล้ว พอโตขึ้นมามันก็จะมีความเข้าใจมากขึ้นอย่างที่บอก
อ๋อ
อ๋อ ถ้าเป็นเด็กมัธยมก็ค่อนข้างมั่นใจว่าเอาแต่ใจพอตัว
อืม จริง คือจริง
<chuckles>
ๆ นี่เป็นคนขี้วีนขี้หึงมาตั้งแต่เด็กนะ แต่พอแบบได้อยู่ในวัยทำงานแล้วมันแบบ ตรงนี้มันก็ลดลงไปโดยอัตโนมัติอะอืม
อืม เมื่อก่อนไม่เข้าใจหรอก เล่นเกมทำไม
เออ
ไม่เข้าใจมากๆ
ตอนนี้ก็ยังไม่เข้าใจ
อา เข้าใจหน่อย <chuckles> คือบางทีมันอาจจะแบบว่า ตอนเด็ก ๆ นี่คือทำไมต้องเล่นเกม ทำไม เพราะว่าเราไปผูกติดกับเขา แต่ถ้าเรารักตัวเองอะ
อืม
จริง ๆ เราอาจจะอยาก จริง ๆ ฉันอาจจะไม่ได้ต้องไปสนใจก็ได้ว่าเขาเล่นเกมอยู่ เราอาจจะนอนดูซีรีส์ก็แฮปปีเหมือนกัน อะไรอย่างเงี้ย บางทีเราโฟกัสกันคนละจุดก็ลองโฟ่กัสที่ตัวเองเป็น
ใช
Main นี่เชื่อว่าทุกคนที่แบบรักตัวเองได้ถูกวิธี แล้วก็รักตัวเองเป็นอะ วันหนึ่งมันจะมีแต่เรื่องที่แฮปปีดี ๆ เข้ามาในชีวิต อะไรเงี้ย เพราะเรารู้ว่าสิ่งนี้ไม่ดีกับเรา เราจะตัดทิ้ง
อืม
อันนี้มันก็คือแบบรักตัวเอง
ใช่ แต่นอกเหนือจากความรักที่เป็นคนแล้วอะ ฝ้ายคิดว่ามีความรักอะไรอีกไหมที่เราสามารถรักได้
ซองแดงแต่งผี
<laughs>
<chuckles> อา ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
<chuckles> หนังกำลังมา <chuckles> ก็ถ้าเป็นเรื่องที่ไม่ใช่ความรักจากคน ก็คือรักกับสัตว์เลี้ยง
อืม
อันนี้เลี้ยงแมวอยู่ หนึ่ง ตัวพอดี จะเข้าใจมากเลยว่า โอเค รักมาก
อา
ตอนนี้เก้าอี้ Gaming ที่ตั้งอยู่ที่บ้าน มูลค่าซื้อมาก็หลายพันอยู่ มันได้กลายเป็นเศษซากของเก่าไปแล้ว แต่ว่าไม่โกรธ ไม่เป็นไร เพราะว่ารักเขา
ไม่โกรธเลยอันนี้รักเขา
เป็นความเข้าใจธรรมชาติของสัตว์เลี้ยง อะไรเงี้ย
อืม
ก็รู้สึกแฮปปีเหมือนกันที่แบบมีสัตว์เลี้ยงเป็นแมว ถึงแม้ว่าน้องจะดูไม่รักเราเลย แม้ <laughs>
ไม่ น้องอาจจะรัก แต่ว่าน้องไม่แสดงออกอืม
อา หรือจริง ๆ แล้วมันจะ lead ไปเรื่องนี้ก็ได้ว่า เขาพูดภาษารักคนละแบบกับเรา
จริง
เช่น แมวกัดแปลว่าแมวรัก แมวหันก้นให้ก็คือแมวรัก อย่างเงี้ย
อืม
แต่ใครจะไปเข้าใจอะ <chuckles> อ๋อ คนเลี้ยงแมวจะเข้าใจ นี่เชื่อว่าถ้าใครที่ฟังอยู่แล้วเลี้ยงแมวก็จะรู้ว่าแบบแมวกัดคือแมวรัก
เออ อืม
ไม่ได้คิดเข้าข้างตัวเอง รักจริง
รัก รักจัง
อย่างไอซ์อย่างเงี้ย
เออ
มีความรักรูปแบบอื่นที่นอกจากคนไหม อาจจะไม่ใช่สัตว์เลี้ยง หรือมีเป็นสัตว์เลี้ยง หรือ
จริง ๆ สัตว์เลี้ยงก็มี แต่ว่า เรื่องนี้เราก็ต้องรักเหมือนกัน เรื่อง device
อา
อืม เป็นไง คือจริง ๆ บอกเลยว่า ความรักใน device คือเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตนะ เอาจริง ๆ เพราะว่าโทรศัพท์มือถืออะของเราอะ device ของเราอะ คือมันเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันของเราแล้ว เราต้องหยิบจับถูไถมันทั้งวันเออจริง
อาจริง ถ้าเช็ก screen time มาฝ้ายว่าก็เยอะอยู่
เยอะ เยอะจริง ๆ อะ แล้วความรักของฉันก็อยู่ตรงนี้
อา
เป็นเคสนะคะจาก Maitreechit อันนี้รุ่น Lovey ค่ะ จากแบรนด์ Laus นะตัวนี้ มีความที่แบบน่ารักมากกุ๊บกิ๊บอืม
อา
มีความโค้งมน ก็แบบ โอเค แน่ะ เป็นไง ความรักของฉันไม่เหมือนใครนะจ๊ะ คือรักตัวเองแล้วก็อย่าลืมปกป้อง device ที่ใช้ด้วย อืม
ถ้าอย่างนี้สรุปได้เลยว่ารักอะไรเราก็จะรู้สึกอยากดูแลสิ่งนั้นใช่ไหม
ใช่
อ่ะเหมือนกันกับอุปกรณ์มือถืออย่างเงี้ยเราก็รัก
อืม
device เราก็เลยปกป้องรักสัตว์เลี้ยงเราก็ปกป้อง
อืม
รักตัวเองเราก็ปกป้องความรู้สึกของตัวเอง
ใช
อันนี้มันคือน่าจะเป็นคีย์เลย
่ คีย์หลักเลย
เกี่ยวกับความรัก
จริง ๆ ความรักมัน เป็นส่วนหนึ่งนะที่ทำให้เราดำเนินชีวิตต่อไปได้อะ
จิตอะก็เป็นสิ่งที่เกิดมาจากความรักเหมือนกันนะบริษัทเราอะเพราะว่า
อืม
เราอะเริ่มทุกของทุกชิ้นที่เราเลือกมาเราจะมีความแบบตั้งใจเลือกอยากให้คนที่ได้ใช้เหมือนกับเราเนี่ยรู้สึกว่ามันคุ้มค่าเราต้องมีความรักและหลงใหลในสิ่งนี้พอสมควรเราถึงแบบอยู่กับมันได้นานแล้วก็
จริง
การที่จะเลือกอะไรสักอย่างมันจะมีความแบบเขาใช้คำว่าอะไรแบบว่าโฟกัส obsess กับมันอะในระดับหนึ่งมันถึงออกมาได้ว่าอันนี้เหมาะกับใครยังไงบ้างซึ่ง Maitreechit เนี่ยจุดเริ่มต้นของเราเลยคือ passion ที่เราชอบที่จะดูแลเกี่ยวกับพวกอุปกรณ์มือถืออะไรแบบนี้ขึ้นมา
ใช่ ก็คือความรักอย่างหนึ่ง
ใช่
ที่ Maitreechit มีให้ทุกคน แต่จริง ๆ ก็จบแล้วนะเรื่องความรัก
เรามีความรักหลายรูปแบบเลยที่เราพูดไปวัน่นี้
ใช มีความรักเยอะมาก ทั้งรักคน รักสัตว์ รัก device
อ่า
รักตัวเองนะจ๊ะ ทุกคนมีความรักได้ ไม่ว่าจะเพศไหนวัยไหน มีความรักได้หมดเนาะ แต่อย่าลืม รักที่ต้องมีเลยก็คือรักตัวเอง
ถ้ารักตัวเองทุกอย่างก็จะเป็นเรื่องดีๆเข้ามาเลยครับ
ครับ เราได้พูดเรื่องความรักให้ทุกคนได้ฟังแล้ว แบบเล่าประสบการณ์ชีวิตของตัวเองอันโชกโชน หรือว่าอาจจะผ่านมาน้อยนิดเนาะ
อ่า
ก็ต้องเรียนรู้กันไปอีกทีหนึ่ง ก็วันนี้นะจ๊ะ Talk to Friend เราจะเปลี่ยนมาแบบพูด เป็นพูดแบบนี้ ทุกคนอาจจะเบื่อแล้วที่ต้องอ่านอะไรแบบนี้เนาะ ก็มาพูดคุยกันดีกว่า แล้วรอบหน้าเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องอะไร ก็รอติดตามชมกันนะจ๊ะ วันนี้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย